อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้ด๊องแด๊ง
ดิบลวกก่อน
บิบอะไร ยัง เออ บิบแล้ว
อันนี้เมนูอะไรนะครับพี่
ด๊องแด๊งค่ะ
ด๊องแด๊งเหรอ
จ้ะด๊องแด๊ง
เหมือนส้มตำอย่างเงี้ยเหรอคะ
ส้มตำนี่ค่ะ เดี๋ยว จะให้ดู
โอ้ อันนี้ใส่ทั้งผักใส่ทั้งเส้นเลย นี่คือด๊องแด๊ง ครับ เริ่มต้นที่เอาแป้งมาทำเส้น เหมือนกับขนมจีนเลย
ขนมจีนค่ะ
เอาแป้งใส่เข้าไปอย่างนั้น ลวกกับน้ำเย็น แล้วก็กลายเป็นเส้น
ขนมจีนเส้นเล็กๆ
ใส่กับผักที่ลวกไว้แล้ว นี่ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้
แล้วก็เอาไปตำ
ใส่ถุงใส่จานใส่จานให้มัน
ใส่ผักลวก น้ำเย็น แล้วก็มาตำด้วยครับ
อันนั้นตำซั่วค่ะ
อันนี้กลายเป็นตำซั่วแล้วครับ
ตำซั่วคือตำส้มตำใส่ขนมจีน
อ๋อ เอาแล้วด๊องแด๊งเฉยๆนี่หมายถึง
ตำผสมกันนะคะ
อ๋อด๊องแด๊งคือไอ้เส้นที่เป็นแป้งอันใหญ่ๆ
อ๋อ ก็คือถาดเมื่อกี้ก็คือด๊องแด๊งแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะด๊องแด๊งก็เส้นแล้วค่ะ
ก็กินได้เลยใช่ไหมฮะอย่างนั้น
ได้เลย
อ๋อ
ใส่น้ำพริก
<laughs> ก็กลายเป็นตำซั่วไปแล้ว
นี่ค่ะ ใส่น้ำพริกค่ะ
อย่างนี้คือด๊องแด๊งยังไม่เสร็จใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้เส้นค่ะเส้นขนมจีน
อ๋อ
ผสม
ไม่ใช่ <laughs> งงเลย ด๊องแด๊งหน้าตาเป็นยังไง
ด๊องแด๊งคือเส้นอันนี้
อ่า
แต่ว่าอันนี้เขากินผสมด๊องแด๊งกับตำซั่วรวมกัน เป็นมีทั้งเส้นขนมจีนแล้วก็เส้นอันนี้ที่เหมือนเกี๊ยมอี
อืม อ๋อโอเค แหมมากับผู้รู้ลืมไปลืมไป
<laughs> เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาร้า
โอเค นี่ครับ
น่าสนใจ
ร้าน ป้าสวงนะครับ ส้มตำป้าสวง
ยายเอาไปยายคนไทยลูก
อ่า นี่เป็นเมนูเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้คือตำซั่ว รวม ตำซั่วรวมมีทั้งเส้นขนมจีนแล้วก็อันนี้เนี่ยด๊องแด๊งอ่ะ เป็นเส้นแป้งเหมือนแป้งเดียวกับเส้นขนมจีนเนี่ยแต่ทำเป็นอันใหญ่ ที่เราดูทำเมื่อกี้เนี่ย
การทำเส้นแบบนี้เป็นร้านนี้ทำสดเลยนะใช่ไหม
ใช่ทำปุ๊บ
ทำกันสดๆกินกันสดๆเลย
ก็เอาไปใส่ครกเลยอ่ะ
ดูครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เริ่มไปที่คำแรกครับ เป็นไงบ้าง
อร่อย
รสชาติแซ่บไหม
แซ่บ ชอบ
ให้ดูหน้าตา
มีปลาร้ามีผัก
ตำ
อืม ถั่ว
ดูชัดๆ
มีผักด้วย โดนมาก กลับไปกรุงเทพจะหาแบบนี้กินที่ไหนเนี่ย มีอะไรอีกนะ มีผักอ่ะ ผักบุ้ง ฝรั่ง ถั่ว เส้นขนมจีนเส้นด๊องแด๊งที่ทำสดๆปลาร้า